ว่าไงทุกคนไม่ได้เจอกันสองสามวันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเรื่องข้าคือพระเจ้า ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปก็ติดเกมนะ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนขอฝากเพจผู้แปลด้วยนะครับ ไปกดไลค์กดติดตามเพจเขาด้วยนะครับ เหมิงเฟยเป็นสาวน้อยไม่เหมาะสมกับเจ้าหรอก ผู้อาวุโสอย่าปฏิเสธเลย ไปเอาของขวัญสู่ขอแต่งงานมา ขอรับ นี่คือทองคำพันตำลึง และกำไลหยกสามสิบคู่ สร้อยคอมุกห้าสิบเส้น และอื่นๆ นี่ ผู้อาวุโสพอใจหรือไม่ นี่เป็นของขวัญสู่ขอ หวังว่าผู้อาวุโสจะพอใจ ข้าอยากจะกินเหมิงเฟยเต็มที่แล้ว รีบยอมรับซะสิ ข้าคงขอคิดดูก่อน เหยาไฮ นี่เจ้าจะขัดขวางความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลงั้นหรือ การกระทำเช่นนี้ เจ้ามันไม่เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าตระกูล หุบปาก เหยาไฮ การแต่งงานครั้งนี้มันดีต่อตัวเหมิงเฟยนะ ข้าจะให้เหมิงเฟยตัดสินใจเองว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง อืม ตัดสินใจเอง เป็นไปได้ไหมว่าตระกูลเหยาไม่สนใจในตำแหน่งเจ้าเมือง เดี๋ยว พ่อ ข้าไม่อยากแต่งงานกับเขา เหมิงเฟย เจ้ามาที่นี่ทำไม ฮะ นั่นมัน ไอ้โง่ นายน้อยตระกูลเหยา ข้านึกอะไรออกแล้ว ผู้อาวุโส ถ้าข้าทำให้นายน้อยเหยากวงหายโง่ ท่านจะให้ข้าแต่งงานกับเหมิงเฟยไหม เหยากวงมันหายโง่แล้ว ข้าลืมบอกไปซะสนิทเลย นายน้อยเหยากวง ผู้ที่มีพรสวรรค์ เขากลายเป็นคนโง่ตั้งแต่อายุยังน้อย หากเขาหายโง่ จะไม่เป็นผลดีต่อตระกูลเหยา นี่ไอ้โง่ บอกพ่อแกไปสิ ว่าให้น้องสาวของแกแต่งงานกับข้า ไม่มีวัน เหยากวง เจ้า เหยากวง เจ้าได้โดนดีแน่ ไอ้เวรนี่ แกแกล้งทำเป็นโง่หรือไงวะ ตายซะ หึ เอื้อ ลูกพ่อ คอหัก เอะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าเหยากวงจะหายโง่แล้ว และการบ่มเพาะก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ หายโง่แล้ว แม้จะหายโง่ แต่การบ่มเพาะสู้ข้าไม่ได้อยู่ดี เจ้าบังอาจยิ่งนักที่โจมตีข้า อาฟู ลูกพ่อระวัง พี่ชายระวังด้วย อาฟู ไปฆ่ามันซะ ฮ่า หุบปาก เป็นไปไม่ได้ หมัดเดียวตาย อาฟู ฆ่าหมาป่าปีศาจด้วยหมัดเดียว พลังของมันแข็งแกร่งมาก น้อย ผู้อาวุโส ข้ามาที่นี่เพื่อขอเหมิงเฟยแต่งงาน แต่ลูกชายท่านกลับฆ่าหมาของข้า ตระกูลเหยาคิดจะเป็นศัตรูกับตระกูลฟู่งั้นหรือ ศัตรู ข้าพร้อมเสมอ ถ้าตระกูลเจ้าพร้อม ได้ ถ้าท่านจะเอาแบบนี้ ฆ่าเจ้าเหยากวงซะ ขอรับ ข้าข้า เข้ามา โอ้ เจ้าก็จะสู้ด้วยงั้นหรอ ตอบสนองการโจมตีของข้าได้ สมกับเป็นนายน้อยตระกูลเหยา เจ้าฆ่าหมาของลูกชายข้า เจ้าต้องได้รับโทษ ชายชราคนนี้เป็นมาสเตอร์ระดับสามดาวไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ ชายชราคนนี้มีกี่มือกันแน่ นี่คือทักษะลับของตระกูลฟู่ สี่มือพิฆาต ไวมาก ข้าหลบไม่ทันแน่ หยุด ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะไม่ให้ลูกสาวของข้าแต่งงานกับตระกูลฟู่ อะไรเนี่ย วันนี้สัตว์เลี้ยงของข้าก็ตาย ข้าต้องได้เหมิงเฟยมาเป็นเมียของข้า ข้าไม่ยอม ตระกูลเหยาต้องให้เหมิงเฟยมาเป็นเมียข้า เจ้าอยากตาย เหยากวง ลูกพ่อระวัง ตายไปซะ ไอ้เวรโอเค ตอนนี้ก็จบตอนที่ สิบสอง แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็อยากสร้างรายได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีตังค์เลยอ่ะ สิ้นเดือนปั๊บ ไม่มีตังค์เลย ต้องหางานทำอ่ะ ทำพิเศษ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ